ไปต่อกันค่ะ ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้ออกมาเน้นย้ำนะคะ ทางคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ต ให้เข้มงวดกวดขันค่ะ เรื่องราวของการนำเข้าบุหรี่ผิดกฎหมาย บุหรี่ที่ไม่เสียภาษี และแน่นอนรวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยค่ะ
ค่ะ
ท่านศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ต โดยมีนาวาเอกพงศกรอิศสมบัติ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ร่วมกันประชุมชี้แจงคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ต เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตามนโยบายมาตรการแนวทางปฏิบัติและข้อสั่งการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยได้สรุปสถานการณ์ประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดภูเก็ต และผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายและแผนระดับชาติ ว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยให้หน่วยงานรายงานผลการปฏิบัติงานแต่ละมาตรการ ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เน้นย้ำนะคะ ฝากให้ศูนย์ปฏิบัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ให้ดูแลการนำเข้าบุหรี่ผิดกฎหมายที่ไม่เสียภาษี และบุหรี่ไฟฟ้าภายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ
ค่ะเพิ่งจะผ่านพ้นวันงดสูบบุหรี่โลกไปนะคะ แล้วก็ปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกๆภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ในการขจัดบุหรี่นะคะ เป็นการรักษาสุขภาพของคนในประเทศของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ